เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox กับแมม
Find the Pop Tart เย้
เย้วู้ฮู้
มิงโก้
เหมียว
เหมียวหิว
เออ โอ้นี่ไงเหมียวป๊อปทาร์ตอันใหญ่เบิ่มเลย
มาเริ่มเลยเหมียวงำ
เก็บเลยวู้ฮู้
เหมียวชอบกิน
คลิปนี้เราจะมาตามหาขนมป๊อปทาร์ตกันนะทุกคนเป็นขนมของโปรดเห้มียวเลยโอ้โห
เย ป๊อปทาร์ตป๊อปทาร์ตป๊อปทาร์ต
มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันเหมียวโอ้โห
ว้าว
มีหลายระดับนะครับมี Easy Medium Legendary โห Insane แล้วก็
ว้าวหิวเร็วหิวเร็ว
Mythical ไปหากันเล้
เย
ยปะ
ไปเลยเหมียวหิวแล้ว
เหมียว นี่คืออะไรอะเหมียวมีดาวด้วยอะโห
โอ้เหมียววิ่งตามไม่ทันมิงโก้ลงไปก่อนลงไปก่อน
แบบนี้เขาสวยมากนะครับทุกคนเหมียวกดตรงนี้เป็นการวิ่งนะเนี่ยเหมียวกดตรงนี้สิเนี่ย
ว้า ว ว้าว
กดปุ๊บก็จะวิ่งเร็วโห
ฟิวฟิว
มาดูตรงนี้ต่อโอ้มีแสงเหนือด้วยเหมียวดูดิโอ้
ว้าว ว้าวออโรล่าออโรล่าเหมียวสวยมากเลย
แบบสวยมากเลยอ่ะเข้าไปดูในประภาคารก่อนนะทุกคนตรงนี้เราจะต้องออบบี้ขึ้นไปนะเหมียวมายัง
มาเร
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
็วมาเร็ว ว้า
โดดเลยโดดเลย
ว โดดเก็บดาว
ฮึบฮึบ
ฮึบ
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 ฮึบ ฮึบ
ฮึบอ๋อตกแล้ว
ฮึบเหมียวทำได้เหมียวสู้สู้เดี๋ยวมิงโก้จะรอด้านบนนะเหมียวฮึบไปโอ้ยโอ้ย
อ๋อ อ้าวอ๋ออ้ามีก็ตกลงมาทำไม
มิงโก้ก็ตกอะ
ไหนบอกเมียไหนบอก
มิงโก้ลื่นนะเหมียวเมื่อกี้
ไหนบอกออฟบี้เซียนพอเรียนมา
โอเค ใช
แหม่
เอาใหม่นะฮึบโอเค
เหมียวไม่ได้เรียนมาแต่เหมียวมีความพยายาม้
โอ้เจอแล วโนป๊อปทาร์ตเย่มีดาวสีแดงด้วย
อ่านี่ไงเหมียวจะถึงแล้วเย่
เหมียวสู้ๆเหมียวไต่ขึ้นมาด้านบน
มาแล้วมาแล้ว
นี่ทีนี้เหมียวกระโดดไปด้านขวาเหมียวเลยด้านขวาไม่เหมียวตก
เหมียวมาแล้วทางไหนมิโก้
โดดเลยเหมียวด้านขวาด้านขวาตรงนี้ตรงนี้
ฮะ
นี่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 เห็นไหมป๊อปทับอันใหญ่เบิ่มเลยนี่โอ้โหเย่
โดดมาแล้ว ไหน ว้าว โอ้ยหนูปวดขาหนูปวดขา
โอ้โห ไปเหมียวเราไปหาต่อกันนะกระโดดลงเลย
โดด อ้า
เอ
อ้า เหือ
อโชคดีที่มิงโก้มีปีกล่อนลงมาได้ก็เลยไม่เจ็บมานะ
เก็บดาวด้วยมิงกู
เหมียว ใช
เก็บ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 เอาไปแล้วโอ้
่ เก็บดาวแล้วทำอะไรได้อ่ะ
ยวิ่ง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 
เหมียวเหมียวเหมียวนี่ก่อนมานี่ก่อนตรงเนี้ย
มาเร็ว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 โอ้วิ่งไวเวอร์วิ่งไวเวอร์โอ้วิ่งกันลูกวิ่งกันลูก
โอ้โห ในบ้านในบ้านเหมียวมีไหมมีไหม
แมวมาแล้วแมวมาแล้วประตู
เหมียวเขาให้เราใส่เครื่องปรุงอ่ะเครื่องปรุงในเตาอบตรงเนี้ยเหมียว เหมียวเข้ามาสิ
มาแล้วมาแล้วอืดไหน
เนี่ย เราไม่มีเครื่องปรุงอะทำไงดีแต่ด้านบนอ๋อนี่ไงเจอแล้วมีนม
เอฟ อ๋อมีนม
มีนมเราใส่นมได้ไหมนมในเตาอบ
นี่ไปทำนมปึ๊บ
เดี๋ยวนะ
มิงโก้เหมียวเก็บนม
ใช่ไหมอะเหมียวใส่นมลงในเตาอบ
ไง ระเบิดตูม
อ๋อนี่ไง
นี่ไงวิธีทำมิงโก้
ใช ขาดน้ำตาลแล้วก็อะไรอะเหมียวอันเนี้ย
Sugar egg เฟอร์แป้งแป้ง
แล้วก็ไข่ไข่กับแป้งอ๋อนี่ไงเจอแล้วไข่โอเคทีนี้ใส่ไข่ลงไปเหมียวไข่อยู่ด้านบนนะ
นมแป้งไข่น้ำตา ล เหมียวเก็บแล้วเหมียวเก็บแล
เดี๋ยว้นะมิงโก้ขอขึ้นมาดูชั้นสองก่อนอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อเจอแล้วชูก้านี่อยู่ข้างเตียง
ว ไอ้เหมียวไปเก็บเร็วๆ
ชั้นสองนะ
มิงโก้เหมียววิ่งเร็วเวอร์เลย
มิงโก้ใส่น้ำตาลลงไปทีนี้เหลือแป้งอะเหมียวเดี๋ยวมิงโก้ลองไปดูชั้นใต้ดินตรงนี้อ่าเจอแล้ว
ไปอาจารย์ไปด้วยเจอแล้ว
ชั้นใต้ดินใต้บันไดโหเหมียวดูนี่สิมีป๊อปทาร์ตด้วย
ว้า วป๊อปทาร์ต
วู้ฮู้ ป๊อปคอร์นป๊อปทาร์ต
เย้เหมียวชอบกินป๊อปคอร์น
โอเคมิงโก้ใส่จากนั้นรอรออบแป๊บหนึ่งนะเหมียวโห
ว้าว
เหมียว เหมียวดูสิ
ว้า ว
ใหญ่เบิ่มเลยเค้กป๊อปทาร์ตเย่ มาต่อตรงนี้เหมียวดูนี่โอ้โห
ตามมาแล้ ว
มีคนกำลังตกปลาด้วยนี่ไง
นี่ไง Fisher Pop Tart
เย่แล้วตรงนี้อีกเหมียวอยู่ข้างปราสาทเนี่ยนี่คือใครนะ
ว้าว Yellow Pop Tart
เย่ นี่เจอแล้
ว้าว
วเหมียวมานี่เหมียวไปไหนแล้วอะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้ไงตามหลังมิงโก้มาแล้วนี่ไง
โอเคโดดขึ้นไป โดดขึ้นไปเก็บเลย
Pink Pop Tart
ใช่ มาดูตรงนี้ต่อมีไหมต้นมะพร้าวป๊อปทาร์ตไม่มีโหว่ายน้ำได้ด้วยโห
ต้นมะพร้าวป๊อปทาร์ตโอ้
ฮู้
ว้า
เหมียว
ว
เหมียวดูดิใต้น้ำสวยมากเลยอ่ะ
เหมียวมาแล้วเหมียวมาแล้วเหมียวจมแล้วมิงโก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก็บดาวด้วยนะเหมียวโดดขึ้นเลยเหมียวโอ้โห
้ มาแล้วว้า
เจอใครเนี่ยเก็บเลย
ว โจรสลัดป๊อปทาร์ตโอ
Pirate Pop Tart ดูฮู
้ ว้า
มีอีกไหมอ่ะเหมียวนี่มาดูตรงนี้โอ้โห
ว้าว
ว้าว
ทะลุไปไหนอะมิงโก
ทะลุมิ้ติว้าว
ว้า
ว้าว
ว
เจ๋งมากเลยเหมียว
เก็บดาว
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีถ้ำลับอยู่ตรงนี้ด้วยอะนะ
ว้าวที่นี่คือที่ไหน
เดี๋ยวนะ มิงโก้อยากรู้ว่าตรงเนี้ยถ้าเราเปิดเข้าไปได้เราต้องเจอป๊อปทาร์ตแต่มันเปิดไม่ได้เหมียวนี่มีข้อความเขียนบอกไว้ด้วยเหมียว
คะทำไม มิงโก้เขาเขียนว่าอะไรเขาบอก Find button around the map to unlock the world เปิดประตู
เขาบอกให้เราหาปุ่มมาเหมียว
Find button find button แล้วเราจะเปิดตรงนี้ได
หาปุ่มเดี๋ยวนะ
้
ลองกดดูซิมีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มีปุ่มอยู่ไหนเหมียว
เขาบอกว่า around the map ไว้หาทั่ว
ปุ่มปุ่ม
map เลยมิงโก้
แล้วมันอยู่ไหนอะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะดีเหมียวไม่เป็นไรเราหาอันอื่นกันก่อนก็ได้นะเหมียวมา
อื ม ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ออกมาคืนออกมาคืน
ตายแล้วแกเป็นนกย่างกับแมวย่างอีกแล้วเหรอมิงโก้
อ่านี่มันลาวานี่นะเหมียวแต่ว่าสวยมากเลยนะดูนี่ดิ
โอ้ยเหมียวร้อนไปหมดแล
โอ้โห้
วจะมีป๊อปทาร์ตให้เหมียวไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ ยต้องมีสิป๊อปทาร์ตรสลาวาโอ้โหเหมียวอยากกินไหมถ้าอยากกินตามมิงโก้มาเลยนะ
โอ้ มิงโก้คนเหมียวหงิกหมดแล้วเราว่าไม่เบิร์นหมดแล้วอ่ะ
มันร้อนนะเหมียวแต่เราก็ต้องทนนะเพื่อขนมสุดอร่อยโอ้โห
เพื่อของกิน เพื่อป๊อปทาร์ต
ฮึบ ฮึบโอ้มีจริงด้วยเหมียวระวังไม่ เหมียวไหม้ไปแล้วทุกคนเก็บเลยเหมียวเย
อะไรมิงโก้
้โอ้โห
อะไรอ่ะ
เบคอนป๊อปทาร์ตเหมียวตกอีกแล้วเราลองขึ้นไปดูด้านบนภูเขาไฟไหมเหมียวตรงเนี้ย
เมียตามมาแล้วว้าว
โอ้ ร้อน ร้อนมากเลยมิงโก้รู้สึกได้เลยถึงไอร้อนนะเหมียวตอนเนี้ย
คนลองยิงหมดแล้วมิงกู
ใช่แต่เราต้องขึ้นมาดูเพื่อของจริงโอ้โหมีจริงด้วยเอาไงดี
ว้า ววงคิดู ไหนอ่ะ
เหมียว เราจะนับสามแล้วกระโดดพร้อมกันนะหนึ่งสองสามเย
เย้
้วู้ฮู้ Burn Pop Tart ระดับ Legendary
ว้าวเจดาลี มิงโก้มิงโก้มาทำนี่ตามเสียงเหมียวมาเหมียวอยู่นี่
ไหนไหนเหมียวมานี่ก่อนตรงนี้เราเก็บไปยังอ่ะมิงโก้จำไม่ได้น่าจะยังนะเนี่ย
ว้า นี่ไงเหมียวเห็นแล้วเหมียวรอมิงโก้
ตรงเนี้ย นี่ไงวู้ฮู้ Red Pop Tart เราดูนั้นในยังเหมียว
ยังเหมียวรอมิงโก้เนี่ยเราไปด้วยกันเราไปด้วยกัน
โอเคไป เข้าไปด้านในโอ้เหมียวเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีระเบิดด้วยนะเราจะต้องหยิบระเบิดก่อนโอเคหยิบไดนาไมต์มาไม่รู้ว่าหยิบแล้วได้อะไร
ว้าว หยิบแล้ ว เอาไว้ระเบิดตัวเองปุ้ง
เหมียวดูดิเฮ้ยปุ่มเหมียวใช่ไหมอะ
ปุ้ง กดเลย
นี่ไงโอ้เราเจอปุ่มแล้วปุ่มเปิดทาง้ลับนั่นเองนะทุกคนทางลับใต้น้ำมาในถ้ำมาแต่มาตรงนี้ก่อนเหมียวเราลองขึ้นไปดูด้านบนนะเห็นเพื่อนๆเขากระโดดออบบี้ตรงนี้เราก็ต้องขึ้นไปดูอยากรู้ว่าด้านบนมีอะไร
นี่ไงเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล ว ใช่ใช่
ฮึบอึบอึบไต่ขึ้นไปเอ้าเราไม่มีไม้เหมียวเขาต้องการแผ่นไม้ด้วยเรามีแต่ระเบิดอ่ะเอาไงดี
เหมียวไปหาแผ่นไม้ก่อนเหมียวไปหาแผ่นไม้
เดี๋ยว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  โอเคโอเคโอเคลงไปคืนทุกคน
เอ้ามิงโก้อันนี้มันไต่ขึ้นไปได้ด้วย
ไหน
นี่มิงโก้ไงดูเหมียวตัวติดหัวติด
โอ้โห ไต่โอ้นี่ไง
แผ่นไม
นี่ไงมี Pop Tart อยู่เหมียวไต่ขึ้นมาจากนั้นก็กระโดดเลยกระโดดใส่
้
Pop Tart อืบไม่ถึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงต้องมาตรงนี้นะทุกคน
เอ้า
มาด้านในจากนั้นโดดเย่โอ้โห
มีหน้ามีเสาทำไม
spy Pop Tart โดดเลยเหมียวเย่
มีได้แล้วสปายป๊อปทัด
โอเค เราไปหาแผ่นไม้ต่อหรือว่าเราจะไปเก็บใต้น้ำก่อนนะอ้าเหมียว
มันต้องหาอีกปุ่มมา
ไม่ใช่เหมียวดูด้านบนด้วยห้าปุ่ม
หกที่มิงโก้ข้างบนสี่ข้างล่างสอง
ก็เราเปิดไปแล้วปุ่มหนึ่งไง ปุ่มก็ไม่รู้ว่าที่เหลืออยู่ไหน แผ่นไม้ก็หาไม่เจอเหมียว มิงก็ว่าเราไปเก็บที่อื่นกันก่อนดีกว่า มานี่เลยเหมียว
ตามมันเร็ว
ทะเลทรายซาฮาราโอ้
อีกแล้วเหรอ
ดูนี้สิ
ว้าวกระบอกไพ่ป๊อปทา
เหมียว เก็บเลย เย
ร์ต เย้้
อืมรสนี้อร่อยด้วยนะนะ มิงโก้ชอบบะเหมียว ด้านบนมีที่ให้โดดอ่ะ มิงโก้ขอกระโดดขึ้นมาดูก่อนนะ เหมียวรออยู่นั่นแหละ ฮึบ ฮึบ มีไหม มีไหม มี เหมียวนี่ โอ้โห วานิลาป๊อปทาร์ตอยู่ด้านบนตรงนี้
ว้าว
โอ้ เหมียว ด้านหน้าเหมียวนี่ไง นี่คืออะไรอ่ะ
เอเลี่ยนป๊อปทาร์ต
เอเลี่ยน เอเลี่ยนมาอยู่ตรงพีระมิดเนี่ยนะ
นี่ไงเขาบอกเอเลี่ยนมันควรสร้างพีระมิดต้องใช้แน่เลยมิงโก้เอ
ใช่ไหม
อ
มิงโก้ว่าไม่น่าจะใช่นะเหมียว
ยี เอเลี่ยนป๊อปทาร์ตรสชาติมันเป็นยังไงอะ
เราลองเข้าไปดูด้านในไหมอ่ะ โอ้รสชาติไม่อร่อยเลย
ตามมิง
เหมียวห่วยแตกมากนะ รสชาติเอเลี่ยนป๊อปโอ้เหมียวเจอแล้วนี่
อะไร
นี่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 โอ้ปุ่ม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 โดดแตะเลยฮึบฮึบเย่
โอ้ โห ว้าได้มาสองแล้ว
เจอแล้วสองปุ่มแล้วยังเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ
สี่ปุ่ม
โอ้โห อีกเพียบเลย อ่า ตรงนี้เขาให้เราเลือกเหมียวระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
ฮะ
เหมียวจะเลือกอันไหน โอ้โห
The Temple วัดเหรอ
แหละ ใช่ ใช่
มิงโก้เข้าก่อนเลยเมียวตามให้เมียวเข้าก่อน
งั้นก็ซ้ายนะ
ฟิว
รอดเย้
ว้า
โอ้โห
ว
ไปเลย ไปเล
ตามมาเร็ว
ย มันน่ากลัวเหมียว มันโล่งๆแปลกๆนะว่าไหม ตรงนี้มีหนึ่งนะ
ว้ายนี่ไงป๊อปตา
เก็บก่อนโอ้
ร์
แซนดี้
แต่นี่ป๊อปทาร์
วู้ฮู้ เหมียวตรงนี้มีทางลับด้วย มีลูกศรชี้มาเราตามทางลับไปก็แล้วกันนะ ไม่รู้จะเจอตัวอะไรไล่งับตูดไหมอะเหมียว
แมวไล่งับตูดมิงโก้นี่ไง
วู้ฮู้ หนีเร็วหนีเร็ว แมวบ้าคลั่งไล่งับตูดแล้ว
เงาเงาเงา
โอ้เหมียวตรงนี้เราจะต้องค่อยไปนะ ไปคนเดียวไม่ได้
อ่ะ
มันเป็นเขาวงกตนะ เดี๋ยวเหมียวจะหลงทางนะ ตามมิงโก้มา
ไม่ไหวแล้วเขาวงกต
โอเค มานี่มานี่มานี่ ด้านซ้าย ด้านซ้ายไปได้ เหมียวอยู่ไหนอะ
นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำหายไปแล้ว
เห็นไหม เหมียวอยู่ไหน เหมียวอย่าเดินมั่วสิเห็นไหม
แมวโอแมวกลับมาอยู่ตรงลูกศรแล้วมิงโก้
กลับมาอยู่ตรงลูกศรแล้ว โอเค
แมวว่าเราหาข้างนอกกันก่อนดีไหมมิงโก้
โอเคก็ได้ งั้นตามมิงโก้มาตรงนี้ โหออบบี้นะเหมียว
อืมตามไป ฮะ
โดด นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยอ่า
เอออ่าโดนได้
เหมียวไม่ต้องโดดมาหรอก เพราะว่าเราเข้าไปไม่ได้อะ เขาบอกให้เราหาค้อน <laughs> เหมียวรออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวมิงโก้เข้าไปดูในเขาวงกตก่อน มิงโก้ว่า
ทำไมมันให้หาอุปกรณ์เยอะอย่างนี้
ค้อนน่าจะอยู่ในเขาวงกตเนี่ย เพื่อนก็ต้องกระโดดกลับเห็นไหม เหมียวรออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนะทุกคน มิงโก้มาดูตรงนี้สิ จะเจอค้อนไหม
Find the hammer หาคน
ค้อนน่าจะอยู่ในนี้แหละเหมียว ตรงไป โอ้มิงโก้เจอ
มา
มอมมี
แม่
เก็บเลยเก็บเผื่อเหมียว นี่คืออะไรอ่ะกลับไปที่ล็อบบี้ไม่กลับนะ
Back to the lobby เขามีทางบุกนั่นไงนั่นไงนั่นไงซ้ายมือมิงโก้ฟาโล
ฟาโลรู้แล้วเหมียวแต่ว่าเราไปไม่ได้อะตรงเนี้ยถ้ามิโก้กระโดดไปนี่คือตกนะเอาไงดี
ออกข้างๆ back to the lobby
เราจะกลับไปที่ล็อบบี้ไหมทุกคนโอ้โห กลับมาไกลมากเลยเหมียวเหมียวรออยู่นั่นแป๊บหนึ่งนะโอ้เหมียวโชคดีที่มิงโก้วาร์ปกลับมาที่ล็อบบี้นะเพราะว่าเจอใครไม่รู้นอนอาบแดดอยู่
ยาวเลย Tropical Pop Tart
อร่อยด้วยเหมียวรสนี้ใช้ได้เลย
โอ้ ประตูซ้ายประตูซ้ายอ่ะม
อ้าวิ
งโก้เข้าประตูขวา
มาผิดเหรอ มาด้านขวาจะเจอเหมียวไหมอยากรู้อ่ะ
อ่ะ เข้าสองประตูพร้อมกันเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอา เจอกันแล้วก็ทำแยกทำไมเนี่ย <laughs> เหมียวถัดจากทะเลทรายซาฮารามิงโก้จะพาเหมียวไปที่ขั้วโลกเหนือโอ้โห
เย้เหมียวชอบความเย็นเหมีย้วชอบความเย็น
เย็นแล้วเย็นแล วนี่ โอ้โหภูเขาน้ำแข็งกระโดดขึ้นไปเลยเหมียวมิงโก้ตามตูดไปอยู่โดดขึ้นไป
โดดมาแล้วโดดมาแล้ว
โดดขึ้นไป เราจะเจอกับอะไรนะ
นี่แน่เหมียวขึ้นมาบนหลังคาแล
มีไหม้ มีไหมอะมีไหมอะ
ว ยังไม่เจออะไรเลย
บนหลังคามีซานตาคลอสไหมโอ้นี่ไงเจอแล้วเหมียว
ปล่องไฟไหม้ขนาดนี้
ปล่องไฟโอ้ วู้
โอ้
วาร์ปได้เหมียว
เจอแล้
วาร์ปได้โดนปล่องไฟแล้วเราวาร์ปเข้ามาด้านในเย่
ว ว้า ว
ไฟป๊อปทาร์ตอ่า
ไฟป๊อปทาร์ต
แต่ว่าเราต้องกลับไปที่เดิมมาเหมียวเอาไงดีอะไม่มีทางให้ไปแล้วไม่เป็นไร back to lobby โอ้โห
นี่ไงอ๋อโอเค
มาแล้วเหมียวตรงนี้มี baby shop ด้วยอ่ะ
Baby Shop คืออะไรมันกูมาเลี้ยวมาเลี้ยว
นี่ไงโอ้โหเห็นไหมแอบอยู่ในร้านนี่ไงโอ้เจอแล้วโอ้โห เหมียวมิโก้เจอแล้วเจอแล
เจออะไร เจออะไรเจออะไร
้ว นี่ไงค้อนไง
Hammer เหมียวเหมียวพร้อมแล้วเราไปกันเถอะ
เย่ โอ้โห อ้าวตรงนี้บ๊อบบี้เราเก็บเขาไม่ได้เหรอเหมียวอ้าวเก็บได้สินี่ไงวู้ฮู้
ไงบ๊อบบี้ทอ
เขาไม่ให้คุยด้วยอะลองคุยกับบ๊อบบี้หน่อยไหมหวัดดีบ๊อบบี้รู้แล้วว่านายคือบ๊อบบี้อะทุบเลยนี่แน่เย่ เหมียวเข้ามาสิเราก็ต้องกระโดดไปต่อนะทุกคนเหมียวระวังตกด้วยนะ
ว้า
โอ้เหมียวตรงนี้มันกระโดดยากอะมิงโก้ว่าเหมียวตกแน่เลยเดี๋ยวมิงโก้จะทำให้ดูนะวิธีการกระโดดก็คือเราจะต้องฮึบแบบนี้วู้ฮู้
ว อุ้ย ว้า ว
ไปกันต่อเลยเหมีย
เย้
วนี่แน่เย้โอ้โห
มา ต้องเป็นระดับ legendary แน่เล
ฟาโลป๊อปทาระดับ
ย
insane โอ้ โหดกว่า Legendary อีกนะเหมียว เพราะว่ามันกระโดดยากนะตรงเนี้ยเหมียวเขาให้เราหา ร้อยยี่สิบห้า อันเราหาไปได้แค่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด เองเหมียว ยี่สิบ มิงโก้ ยี่สิบเอ็ด อ่ะโหยังเหลืออีกเพียบเลย
หายเหลืออีกเพียบเลยมิงโก้แต่วันนี้เหมียวอิ่มแล้วป๊อปทัดเต็มท้องเหมียวเลย
ใช่มิงโก้ก็อิ่มมามีแต่ป๊อปทาร์ตรสชาติแปลกๆนะรสฟาโรรสเอเลี่ยนอย่างเงี้ยโหไม่เคยกินมาก่อนเลยนะเหมียว
ไม่ไม่ เดี๋ยวเหมียวไปออกกำลังกายท้องว่างค่อยมาเก็บก่อนได้ไหมมิงโก
ได้้โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้มิงโก้และเหมียวต้องขอตัวลาไปก่อนครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย
สวัสดีค่ะเมียว
เย
กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคน
้